ช่วงหลังๆเนี่ยประมาณเดือนเศษๆผมมักจะมีปัญหาปวดหัวมาก ปวดมากจนแทบทนไม่ได้ คือในช่วงเวลาที่เรามีเพศสัมพันธ์กันนะครับ มันมีปัญหามาจากอะไรขอบคุณมากๆเลยครับ คือมีเซ็กแล้วปวดหัว คุณหมอจะไม่ได้บอกมาว่าปวดก่อนปวดระหว่างหรือว่าปวดหลัง
อืม ก็อาการปวดหัวเอาเป็นแบบไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเพศสัมพันธ์ด้วยเนอะจริงๆมันมีได้หลายสาเหตุนะคะมีตั้งแต่เกี่ยวกับเรื่องกล้ามเนื้อบริเวณช่วงคอบ่าไหล่ที่พอมันเกิดอาการเกร็งก็ทำให้เกิดอาการปวดศีรษะได้หรือว่าจะเป็นโรคในกลุ่มปวดหัวบางอย่างซึ่งอย่างพวกไมเกรนเนี่ยเกิดในผู้ชายค่อนข้างน้อยเนาะก็ไม่ค่อยเจอในผู้ชายเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็จะเจอในผู้หญิงมากกว่าแล้วก็เป็นวัยที่อายุยังไม่ค่อยเยอะด้วย20-40
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเนื่องจากรายละเอียดมาไม่ครบเนาะอันนึงที่หมอว่าจะต้องระวังคือเรื่องความดัน
ค่ะ อ๋อ
ลองดูเรื่องโรคประจำตัวหน่อยแล้วก็เรื่องความดันเพราะว่าตอนมีเพศสัมพันธ์เนี่ยมันมีการบีบรัดตัวของหลอดเลือดเนาะหัวใจก็จะเต้นเร็วขึ้นหลอดเลือดมันก็จะบีบหดมากขึ้นก็อาจจะเป็นอันนึงที่เบื้องต้นที่อาจจะต้องดูก็คือเรื่องของความดันเราก็อาจจะ
ค่ะ
เน้นว่าลองวัดความดันตอนตื่นนอนตอนเช้าหรือว่าตอนบ่ายของทุกวันนะคะถ้ามันมีเกิน135กับ 90เนาะก็ให้ไปปรึกษาคุณหมอดูนะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะถ้าเป็นมาสักระยะหนึ่งแล้ววัดความดันแล้วไม่เจอความผิดปกติแต่ว่ายังมีอาการแบบนี้อยู่
อืม ค่ะ อืม
หมอว่าอย่าชะล่าใจเพราะเมื่อก่อนเราไม่เคยมีแล้วก็มีเพศสัมพันธ์มันไม่ควรจะทำให้ปวดศีรษะ
ค่ะ
มันจะทำให้รีแลกซ์เหมือนที่เราเคยถามกันในรายการนะพี่ต่างว่ามันช่วยเรื่องปวดหัวได้ไหม
อืมค่ะ <chuckles> ค่ะ
จริงๆหลายๆงานวิจัยก็บอกว่าช่วยลดอาการเจ็บปวดช่วยลดเรื่องปวดหัวได้ด้วยซ้ำนะเพราะฉะนั้น
อืม
มันคงมีความผิดปกติบางอย่างในร่างกายเกิดขึ้นถ้ามันไม่ใช่ความดันสมมติวัดเองแล้วเนี่ยมันไม่ผิดปกติก็ไปพบคุณหมอไปปรึกษาจะได้ตรวจร่างกายโดยละเอียดจะปลอดภัยกว่าค่ะ
ค่ะ
รักคืออะไร